สวัสดีครับ สบายสบายแบบลูกอิสานครับ พ้อกับพรานเล็กเฮาครับมื้อนี้
สวัสดีครับ เอ้ย อีหนีบมือซะเนาะ จะลบไปอีกเทื่อ
เฮาก็มีหลายสูตรครับมื้อนี้ บ่จักบ่วงลวด บ่จักกับดัก ทดสอบครับ
ทดสอบว่ามันสิรอดบ่ จักเขาใส่แนวใดก็บ่ฮู้ครับ ผมก็บ่เคยใส่จักเทื่อ
เอาแต่เฮ็ดไปครับ
ทูๆ ไถๆ ไปนี่เด้ครับ
เนื้อเฮามื้อนี้ก็สิเป็นบักแตง บักแตงครับมื้อนี้
งัดไว้
ย่างหาของมันครับ
พร้อมแน่นอน
ครับ หม่องหนึ่ง
นี่เฮาก็สิใส่บ่วงครับ
หม่องนี้ก็สิเป็นบ่วงครับ พรานเล็กว่า ทดสอบเบิ่งครับ อันใดสิหมาน เฮ็ดทุกแนวครับมื้อนี้
เหลือแต่กรงเท่านั้นแล้ว ให้มันน่ะเฮ็ด มันสิอยู่บ่อยู่ มันสิแล่นบ่แล่นบ่ครับ อ่ะ งัวบัดนี้
อ้าว มีฮอดงัวเลยบัดนี้
นั่น เมื่อแม่ เมื่องัวก็ส้น
<laughs> นะ ไปครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหน้าเขา ไปครับ เลาะหามันครับ ครับ
มันมี
ลองเบิ่งกันครับ สิหมานหรือบ่หมานดอก
สิได้นอนบ่วงไว้ได้ครับบัดนี้ กินแกนหลาย
<laughs> บ่วงยามแลงก็ลองเบิ่งซั่นนะครับ แก่นปลาทู
ไม้เห็นหนู
ไม้ไว้พร้อม ครับ นำพรานเล็กไปอยู่ครับ
ยืนพอ
มาพอ
โลโลโล
นำมาครับ นำมา
ยัดเข้าไปพานเหล็ก เสียบลงบ่ล่ะ
เจอดิ ลงอยู่ หน่อยหนึ่ง
ขว้างกับ มีอยู่ครับ คืออยู่ คืออยู่
เอาของอ้อยมาไปเบิ่ง
มีการออยเหงื่อความได้พานเหล็ก
ครับ อ้อยหมองนี้เลย
ออยปากหูเลย
นี่แล้ว
มีการออยความนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงพามาแย่งเบิ่งครับ
มันสิมีหอยกินบ่ แกไม่ได้เห็นนะ มึงที่หลักของแท้ครับพี่
ครับ เบิ่งเอาครับ ขว้างเพิ่น แต่ว่าจักสิมีหนูบ่มีหรอกครับ
เหยียบบ่วงเลยนะ พี่เอ้ย บ่วงบ่มีกระดาษตัวละ
ความแปลนของทางเที่ยวเพิ่นครับ ว่ามันลาดยาง
ทางที่ดีคือทางลาดยางนะครับ
หมุนเป็นหมุน ใส่กับเบิ่ง ไว้พร้อม ใส่กับพร้อม นี่นะครับ ลักษณะพรานเหล็กพาเฮ็ด เชื่อเพิ่นครับ ผู้เพิ่นอยู่ ตำนานพื้นที่
ผมก็บ่เคยมาใส่จักเทื่อได้ครับ
เฮาก็
เทื่อแรกได้นี่ครับ
หัวเสือใส่พร้อมนะครับ
ผมห้อยโลด
น้ำแดง
นี่บ่บ่อย
ฮะ
ทำงานได้แผมจะกินเลย บอกร้านเดี๋ยวมันเด้อ
เวลากินเนาะ ใส่บักแตงครับ เนื้อเฮา เอามาถวายให้อย่างดี
จุใส่เลย
ปลูกไว้นำครับ
เทื่อ
เทื่อหมามาติด
โอ้ ดังนะขาดเลย ครับ ลังหนึ่ง
ลังหนึ่ง ไม้ไว้ครับ แรงครับ สิลองมายามเบิ่ง
ครับ ไปต่อ เสียงเฮียดังแบบ
อ้
อยมองนี่ อ้อยบอก อ้อยมองนี่ มองอัน
แป้นดีขนาดเนาะ ใส่ทางโค้งพอดี
ของแนวนี้ก็บ่จักสิใส่กันแล้วครับ
แกนขนาด
ยามแล้งผมบ่เคยมาใส่จักเทื่อใส่แต่ ยาม เขาออก มันก็สิใส่ง่าย
เสียบจนบ่ลงครับจักแห้งแล้งบ่แห้งแล้ง
แห้งบ่แห้งก็ลองเบิ่งครับ ทางเกือบบ่ลง
เสบียงขนมาให้หนูกิน
กินขนมที่ไป มาถวายหอดหน้าบ้านเลย สามสิบ
หาหมองคำครับ โอ้
ระวังนี่
หกขนาด กดเกียร์ไปน้ำมือแล้วครับ นี่เล็ก
ไม่หันละ ห่วงเขาน้อยเลย รู้สึกว่าหดขา
เบื้องเลาะช้างครับ
ไปนี่ก็
เฮาคิดว่าหนูสิอยู่ครับเฮาก็เลยมา คิดว่าซื่อๆนะครับ แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิมีบ่มี
เบิ่งครับมาเบิ่ง ไว้หนูอุบล
ใช่ครับเปิดให้เบิ่งคักๆเนี่ยโอ้สุดยอดอีหลีเลยครับ
มัน นี่ครับขวยอยู่พี่ มันขวยมัน
โอ้มดแดงมดแดง
มันหมดแดง
นี่
เลยโพด
โอ้ย เฮาคิดว่าครับเฮาก็เลยมาใส่ หนูตกมาอยู่น้ำน้ำ ปอดไปพร้อม
ย่างไปกินโอ้ โอ้ยเลย
การเด็กสิผ้าอ้อยพร้อม
ยืนอยู่มึง ยืนอยู่หันมึงเห็นอยู่
เห็น นี่แหละ จังมีแบ็กสต็อป
เรา มาเบิ่ง เขามันเอาไปเด่น
อ้อยไปครับเอาสิอ้อยไป ลองหัวเสือนำจักน้อยครับ หาเพิ่นหอม
หัวเสือหอมหอม เด้อ แล้วว่ามันเหลือ โอ้โหแรงหลายเลยนะเบิ่งที่บ่
ครับ
อุ้ย
ผมมีผ้าเบิ่งทาง
ย่างไปเบิ่ง
คอนกรีต ของหนู <laughs> ถือว่าเที่ยวอยู่ครับแต่ว่าหันสิมานบ่มานก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
นี่คือสว่าง
ฟ้องแปลนดีอยู่
โอ้แค่ มันแกนนี่มันตั้งสีใส่แล้ว ใส่มองนี่ดิ แลนแปลนปานนี้มันจะแลนอีกบ่นอ โอ้ย
เดาครับเดาว่าสิเรียนบ่เรียน ไม้ไว้ไม้ไว้ เอาก็สิอ้อยไปอีกนํครับ
เลิกอยู่บ่
สองหมอง
เลิกอยู่บ่ ฮะ
เลิก
บ่เลิก
มือจะได้ลองลงมือที่ละแพม
ส่งนะ
เปิดหน้าบ้านเลย
หัวเสือทรงหอดหน้าบ้านผม
โอ้โหมันเชื่อหลีเว้ย
ครับจะได้หรอครับ ติดตามครับติดตามลองเบิ้ง
โอ้ยนั่นมาเบิ่ง ขามาเบิ่ง มาเบิ่งข้องครับ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งจี้ขึ้นนะ
โอ้สุดยอดดีครับ
ข้องใหญ่เลย
แปลนเป็นแปลน
เป็ดเป็นแปลนครับ
เด็ก
เฮ็ดมา12หลังแล้วมื้อนี้ ข้าเฮ็ดงานหลาย
ออกมา
ปาด ห่วงคือสูงเลย
ออกมา
โอ้ ใส่ลงมาหันเอา งานใส่เอา
มันคือบ่ออกมา ฮะ มันคือบ่ออกมา
ออกมาเนี่ยมันขวดหากินเลยนะ
เรียบลงอยู่บ่ล่ะ
ลงนี้ลงนี้
นี่เห็นอยู่ข้างใต้สิ
หลวงไงปวดประจัก หมายไว้ครับเราทำการหมาย
ใส่มาเบิ่ง แต่ที่ใส่หมักแตงครับบัดนี้
มันสิลองสองสูตรครับ หมักแตงพร้อม เสียบเขาเลิกก็เด้อ เออ ดัดขึ้น
ทั้งเขาทั้งหมักแตงบัดนี้ เอา มัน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  มื่นมื่น
พรานเด็กพาเฮ็ดหยังบ่ครับ เทิงบ่วงลวด เทิงกับดักครับ ไปเฮ็ดมาก็หนีบมือเจ้าของครับจักหน่อย โอ้ อ้อยพร้อมครับ
ก็
หล่อพร้อม
หล่อให้มันมากินหมักแตง
ก็ติดตามด้วยหัวเสืออีกนิดหน่อยครับ หากินหลายอยู่เด้อ คันเด็กเห็นหม่องใส่กับเหรอ หลังสุดท้ายเฮาแล้ว
เอาคืองอเอาไงดีวะ ใส่มือซะละเว้ย กบกับ ห่วย โอ้โอ้โอ้
ผูกพร้อม แน่นอนหลายครับ วัดเข้าไป หัวเชื้อจักหน่อย เพื่อความหอม
ครับ ตอหญ้าคา โอ้ยเนาะ ดมเบิ่งบ่ครับ <laughs> ยังหยังอยู่นี่หือ ยาสบ่
ยังสองหลังบ่ สองหลังลองอ้อมไปทางพี้เบิ่งติล่ะเฮา เลาะหากองหนูกันครับ
เลาะไปเรื่อยๆ
ฮอยคนไม้ใส่ด้วยเหรอ
นี่เจ้าของนาเขาว่าจ้ะ ใส่นี่นะครับ ใส่เดาๆ ซุนๆ ไป เพราะว่าอย่างนี้ผมก็บ่เคยใส่ ไม่พอ
ยังไงครับ เป็นตามีบ่
อ่อนแท้ โอ้
ตะกวยหมด <laughs> เดี๋ยวเลาะหาหม่องใส่เบิ่งก่อนครับ
นี่ตามมาใส่ ยังใส่แล้วครับ
เสียบบ่ลง แก่นขนาดนี้ครับ
โอ้ย เพิ่นนะ มันสิว่างไว้ซื่อแล้ว นี่ ว่างไว้ซื่อเลย
ดินแข็งหลายครับ
เสียบบ่ลงเลย
เดี๋ยวติดตามตอนมายามนะครับ